การฉีดวัคซีนทั้งหมดตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้สถานการณ์ต่างๆในต่างประเทศก็มีสิ่งที่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การเริ่มฉีดวัคซีนกับประเทศที่มีโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับประเทศอะไรฮะอินเดียนะครับอินเดียเนี่ยถ้าใครติดตามข่าวนะครับ เราบอกไว้แล้วว่าวันเสาร์ที่สิบหกมกราคมนั้นจะเป็นวันเริ่มต้นการรณรงค์การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนชาวอินเดียเนี่ยนะครับซึ่งมีเป็นจำนวนทั้งในขั้นต้นและทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนจนทำให้กลายเป็นประเทศที่มีโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับพอวันเสาร์ที่สิบหกนี่มาถึงปั๊บเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าทุกคนก็จ้องไปเลยฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยใครจะเป็นคนแรกของประเทศอินเดีย และคนแรกคนนั้นก็จะเป็นคนที่รับวัคซีนเข็มแรกของอินเดียด้วย ทุกคนก็มองไปครับควรจะเป็นทั้งทั้งด้านทหารผู้นำรัฐบาลแม้แต่ตัวนายกซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีนเรนทรา โมดีนี่นะครับแต่ปรากฏว่าผิดคาดหมดเลยกลายเป็นว่า คนชาวอินเดียคนแรกที่รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นวัคซีนที่ผลิตโดยบริษัทเวชภัณฑ์ในประเทศอินเดียด้วยเนี่ยนะฮะชายผู้นี้ก็คือนายแมนิชคูมานะครับแมนิชคูมานี่นะครับเป็นคนอินเดีย อาชีพของเขาเลยฮะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด sanitizer officer นะฮะก็เป็นคนแรกเลยครับเป็นบุคคลคนแรกเลยครับที่รับเข็มแรกของอินเดียด้วยนะครับก็ได้รับการฉีดไปเป็นที่เรียบร้อยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเดลีนะครับของประเทศอินเดียนั่นเองครับซึ่งวัคซีนที่เขาได้รับการฉีดเป็นเข็มแรกและเป็นชายคนแรกของประเทศอินเดียเนี่ยเป็นวัคซีนที่ผลิตโดยบริษัท Bharat Biotech Bharat Biotech นี่เป็นบริษัทเวชภัณฑ์ท้องถิ่นในประเทศอินเดียนะครับซึ่งเขาทำการ ได้ตัวสารตั้งต้นของวัคซีนเนี่ยเขาสั่งซื้อเข้ามาแล้วก็ผลิตภายในประเทศของเขาเองนี่นะครับปรากฏว่า สิ่งที่ทุกคนคาดหวังว่าควรจะเป็นนายกรัฐมนตรีวัยเจ็ดสิบกลับไม่ได้ฉีดฮะเหตุผลหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีอินเดียนายนเรนทรา โมดีอายุเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้พูดชัดเจนเลยเวลาสื่อถามว่าตกลงแล้วคุณจะฉีดหรือไม่ฉีดไม่ใช่ว่าจะฉีดเมื่อไหร่นะ <laughs> ตกลงคุณจะฉีดหรือไม่ฉีดไม่ใช่ว่าถามว่านายกฉีดตกลงจะฉีดเมื่อไหร่อีกหนึ่งหนึ่งเดือนไหมตกลงฉีดไม่ฉีดครับนะคำถามนี้ไม่มีหลุดออกจากปากนายกรัฐมนตรีนเรนทรา โมดีนะฮะเพียงแต่นายกรัฐมนตรีแกตอบงี้ครับนายกรัฐมนตรีอินเดียแกตอบว่า นักการเมืองอินเดียไม่ใช่กลุ่มแรกหรือกลุ่มเสี่ยงที่อยู่แถวหน้าในการที่จะถูกพิจารณาให้รับการฉีดวัคซีน ถือว่าตอบได้แบบทางการทูตมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยกลายเป็นว่าการจัดกลุ่ม ลำดับความสำคัญในการฉีดวัคซีนครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะเกิดขึ้นไปตามที่นายกรัฐมนตรีนเรนดานั้นโมดีได้ออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจไปเมื่อประมาณก่อนที่จะถึงวันฉีดวัคซีนเมื่อวันที่สิบหกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับวัคซีนที่ใช้ฉีดในอินเดียนี่นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่ามีการสั่งซื้อจากบริษัท แอสตราเซเนกา แล้วก็เอาจุดหนึ่งเนี่ยมาผลิตในประเทศและอีกจุดหนึ่งก็เป็นการผลิตจากทางด้านบริษัทเวชภัณฑ์ภายในอินเดียที่ชื่อว่า Bharat Biotech นะฮะสำหรับ AstraZeneca เองนี่นะครับก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในการทำคำสั่งซื้อกับทางด้านของรัฐบาลอินเดียมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะสื่อเขาก็ถามคนอินเดียเขาก็ถามครับตกลงครับประชาชนชาวอินเดียเนี่ยมีสิทธิ์เลือก รับการฉีดวัคซีนอขอเลือก AstraZeneca ได้ไหมไม่เอา Bharat Biotech ได้เปล่าอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าขอเลือก Bharat Biotech ได้เปล่าอันนี้ยิ่งดีใหญ่เลยนะฮะซึ่งรัฐบาลอินเดียก็คงจะชอบไม่ฉีด AstraZeneca นะฮะปรากฏว่านายกรัฐมนตรีของอินเดียเนี่ยนะครับก็เลยตอบเรื่องนี้ครับว่าประชาชนชาวอินเดียไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะรับการฉีดวัคซีนจากบริษัท AstraZeneca หรือบริษัท Bharat Biotech คือพอคุณเดินทางเข้าไปในศูนย์ให้บริการการฉีดวัคซีนก็คือฉีดครับไม่มีสิทธิ์เลือกนะนายกรัฐมนตรีบอกไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะฮะสำหรับในระยะแรกนะครับก็คาดว่าจะมีประชาชนชาวอินเดียทั้งหมดสามร้อยล้านคนที่จะรับการฉีดวัคซีนภายในกรกฎาคมนี้เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาประมาณ ห้าเดือนห้าเดือนกว่าๆถึงหกเดือนเนี่ยนะครับในการที่จะฉีดชาวอินเดียให้ครบสามร้อยล้านคนจากประชากรทั่วประเทศที่มีประมาณกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนนะครับส่วนกลุ่มที่จะรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในอินเดียกลุ่มแรกก็ชัดเจนไปแล้วฮะว่าเป็นเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในส่วนแถวหน้าที่เรียกว่า front line นะครับซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับทางด้านของผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง ในสามร้อยล้านคนเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะฮะสามสิบล้านคนก็คือกลุ่มที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ แต่อีกสองร้อยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยจะเป็นประชาชนชาวอินเดียตั้งแต่อายุห้าสิบปีขึ้นไปก็จะได้รับการทยอยฉีดเพราะฉะนั้นทั้งสามร้อยล้านคนนี้ก็จะไปจบภายในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่เนี่ยครับก็ถึงบอกว่าทำไมถึงเป็นโครงการในการรณรงค์ฉีดวัคซีนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่าถ้าของอินโดนีเซียเนี่ยนะครับ อินโดนีเซียทั้งประเทศในสองร้อยหกสิบล้านคนคือมีประชากรมากเป็นอันดับหนึ่งอาเซียนและเป็นอันดับสี่ของโลกแต่ของอินเดียเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน ส่วนของจีนใช่ฮะใกล้เคียงกันเลยฮะแต่จีนก็ยังไม่มีโครงการที่จะปูพรมเจ้าวัคซีนของเขาไม่ว่าจะเป็นทั้งซีโนแวคหรือ ซีโนฟาร์มนะฮะ แต่อินเดียตั้งเป้าอย่างนี้แล้วครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะเจ็ดเดือนแรกต้องได้สามร้อยล้านคนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับการสั่งซื้อวัคซีนจากทางด้านของรัฐบาลอินเดียกับสองบริษัทยักษ์ใหญ่ก็คือ AstraZeneca เนี่ยเขาก็ซื้อจาก AstraZeneca เนี่ยนะครับสิบเอ็ดล้านโดสแล้วก็ให้บริษัทในท้องถิ่นเวชภัณฑ์ท้องถิ่นซึ่งรัฐบาลสนับสนุนอยู่เนี่ยก็คือ Bharat Biotech เนี่ยผลิตอีก ห้าจุดห้า ล้านโดสก็แสดงว่าจะมีอยู่ประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านโดสในเบื้องต้นจริงๆถ้าดูนะครับถ้าฉีดคนหนึ่งสองโดสเนี่ย สิบหกจุดห้า ล้านคนก็จะได้ประมาณแค่แปดล้านคนเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าโอ้โหนี่ อันนี้นี่ต้องได้สามร้อยล้านคนในในเจ็ดเดือนเลยครับเพราะฉะนั้นนั่นคือทำไมจึงจะต้องมีการสั่งซื้อทั้งของ AstraZeneca และมาผลิตในประเทศอินเดียซึ่งประเทศอินเดียเนี่ยมีอยู่สถาบันแห่งหนึ่งเรียกว่าสถาบันซีรัมแห่งอินเดียนี่นะครับเป็นสถาบันที่ผลิตวัคซีนใหญ่โตและมากที่สุดของโลกอยู่ที่ประเทศอินเดียด้วยนะครับซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องดูกันครับว่าจะต้องมีการเจรจาและเร่งผลิตให้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็เป็นว่าอินเดียก็ฉีดก่อนไทยไปเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับสิบหกมกราคมเมื่อวานที่ผ่านไปอินเดียก็ฉีดไปแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาฝากกันนะครับ